กิจการของไอ้มนนะคะ
ใช่แล้วครับ น้ำพริกปลาทูตำสดได้ปลาทูตัวเมียมาด้วยนะ
ทำนะ ห้าปลาทูต้องตัวเมียด้วยเหรอ
ใช่ จะใหญ่
อ๋อ
เนาะ
โหเหมาะขนาด
ใช่
ก็จะเป็นแบบ เตรียมเครื่องต่างๆเอาไว้แล้วพร้อมเนี่ย
ผักสดเลย เนาะเครื่องเคียงครบรส
เหมาะจังเลยอ๋อมันต้องมีอันนี้ด้วยเหรอเขาเรียกว่าอะไรอันเนี้ย
นะครับ นี่บะแลบะแคน
อ๋อเหรอ
เอออร่อย
เหรอ
ใช่
ตุ๊กก็นึกว่าปกติตุ๊กแค่ตำใส่น้ำพริกหนุ่ม
โอ้โหถ้าได้กินแล้วจะลืมไม่ลงต้องมาชิมทุกเช้าวันอาทิตย์
ต้องมา
ต่ำแล้วครับเริ่มต่ำแล้ว อันนี้ตำพริกสด
นี่ครกมันน้อยไปไหมเนี่ย
ก็ไม่น้อยครับ
เหรอ
ครับพอดีกระทัดรัดครับ เราจะไม่เอาตัวโห่ครับ อันนี้ปิ้งถ่านเนาะ ครับปิ้งถ่านไม่ได้ทอดไม่ได้ปิ้งแก๊ส ครับ
มันจะหอมกว่าเหรอ
หอมกว่า ถ่านต้องถ่านไม้มะขามด้วยนะ เพราะว่าความร้อนมันเสมอ
โอ้
ครับ น้ำพริกจะอร่อยนี่ขาดอีนี่ไม่ได้
ว้าย <laughs> อูมามิ ผงอูมามิ
ต้องใส่นิดนึง
นิดนึงเนาะ
เนาะนิดนึงเพื่อสีสันเราไม่ได้ใส่เยอะ
ไม่ได้เยอะเนาะไม่ใช่ บางที่ก็เป็นปากเนาะ
โอ้โห คือแกบอกว่านิดนึงแต่ว่าป้าแกเอาจุ่มน้ำก่อนอะไรเงี้ยเนาะ
โอ้โห
อันนี้เป็นน้ำซุปครับ
มีน้ำสต๊อก
น้ำซุป แต่ว่าถ้าเป็นน้ำพริกปลาทูคนเมืองนี่เปิ้ลจะใส่มะนาวตัวเนอะ
อ๋อ
บีบมะนาวใส่นิดนึง
ใช่ละ
นิดนึง พอ นี่ครับ
หอมมาก
อร่อยมาก
โอ้
นิดนึง
เออ เหมาะ
เนาะ เนาะ ต้องมากินตำสด
โอ้
แล้วก็นี่เลย
อ๋อเป็นชุดนี้เหมาะมากเลยค่ะพร้อมเสิร์ฟ
เครื่องเคียง อร่อยมาก แล้วก็มีแคบหมูด้วยนะ
เออครับ
หมูก็เป็นหมูตัวเมียเกิดวันพฤหัส